เค
ร่วมงานกับ Cetaphil เป็นไงบ้างคะวันนี้
เอาเริ่มเลยเหรอครับเนี่ย
เริ่มเลยค่ะเดี๋ยวเวลาไม่มีมากนัก
เลย เวลามีน้อย
รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับผมแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกับ Cetaphil วันนี้เพราะว่าเขาเนี่ยเปิดตัวสินค้าใหม่ด้วยเป็นเกียรติมากๆครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นอีเวนต์แรกของคุณชายเลยไหมคะแบบมาคนเดียวอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดว่ามาคนเดียว
จริงๆก็มีงานก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ใช่แต่ว่าถ้าได้ขึ้นเวทีคนเดียวเนี่ยใช่ครับผมเป็นงานแรกเลย
ความรู้สึกเป็นไงคะตื่นเต้นไหมห้างแตกนะวันนี้
ตื่นเต้นมากครับผม
แฟนๆมาเยอะมากเลย
ใช่แฟนๆมาเยอะมากขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่รับชมอยู่ทางบ้านด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผม
เป็นยังไงบ้างแม้ว่าละครตอนของเราจะจบไปแล้ว แต่ว่ากระแสก็ยังคงเดินหน้าต่อไป
ดีใจมากๆครับดีใจมากๆเลยที่คนยังแบบยังชอบละครของเราอยู่จริงๆตอนนี้ก็มาถึงตอนดุจอัปสรแล้วก็อยากให้ติดตามจนครบทุก5เรื่องนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่ายังไม่เบื่ออยากดูซ้ำอีกก็ดูย้อนหลังได้ทาง3 plus แล้วก็ Netflix ครับ
ตอนนี้คิวงานไปถึงไหนแล้วคะ
คิวงานเหรอครับผม จริงๆก็ ไม่พูดไงดี <laughs> เขินเลยพอมาอย่างงี้มีเรื่อยๆใช่ครับผมก็สามารถติดตามชมได้เรื่อยๆครับ
ก็มีเรื่อย
แล้วงานอีเวนต์ล่ะคะมีเยอะขนาดไหนตอนนี้ที่ติดต่อไป
ขออุบไว้ก่อนได้ไหมอ่ะเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
แต่เขาบอกว่าตอนนี้ค่าตัวไมกี้คือสูงมากแล้วนะแบบเท่ากับตัวท็อปเลยอะแพงกว่าตัวท็อปอีก
เฮ้ยอันนี้ ผมไม่รู้เลยจริงๆถ้าเรื่องนี้ผมไม่รู้จริง
ๆแต่ว่าก็แล้วรายได้มันเข้าตรงไหนอะ
ๆฮะ
ผู้จัดการ
ผู้จัดการหรือว่าดูรายรับเรารู้ไหม
คือจริงๆไอ้ part นี้มันเป็น part ที่มันไม่ได้อยู่ในการทำงานของผมเพราะว่าจริงๆแล้วอะผมอะเป็นอาชีพนักแสดง ส่วนใหญ่ก็จะเน้นการแสดงมาก
ค่ะแต่มันก็เกินฝันเราเนาะตาม
เกินครับผมเกินคาดมากๆเลย
ค่ะ
คือมันก็แบบ เอาจริงๆผมต้องขอบคุณทุกคนที่ support ผมมากๆเลยขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทุกวันนี้ชีวิตเราเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ จากไมกี้เด็กธรรมดาตอนนี้ไปไหนใครก็ทักแล้ว
ก็ถ้าเปลี่ยนก็คงเปลี่ยนตรงนี้แหละครับผมที่มีคนรู้จักเยอะขึ้นแล้วก็เรารู้สึกได้ถึงทุกๆกำลังใจที่เขาส่งมาให้เราจริงๆเวลาแบบผมกลับบ้านมาจากการทำงานที่เหนื่อยมากๆอะไรเงี้ยพอมาเปิด ไล่อ่าน ในแบบแอปต่างๆเงี้ยก็ heal ใจเราได้แบบเยอะมากๆจริงๆ
มันทำให้การใช้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปไหมมันอาจจะแบบการวางตัวการพูดการจาอะไร
ถ้าการใช้ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนมากครับผมก็ยังเป็นไมกี้คนเดิมเนี่ยแหละครับผมก็ถ้าเกิดเจอผมที่ไหนก็ทักได้ครับไม่กัดนะครับ
เห็นคนไปแชร์ไหมแบบรูปเด็กๆเรากับมาเปรียบเทียบกับปัจจุบัน
เออ
เต็มเลย
ที่เขา
ตอนนี้คือไม่รู้ว่าไมกี้อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้งง
เอาจริงๆนะรูปเด็กๆที่แบบเจออะบางรูปผมยังไม่รู้เลยว่ามีอยู่ในแบบในระบบ digital footprint sheet นี้แต่ก็
อ่า
ครับผม
แต่เราก็ไม่เขินใช่ไหมที่คนจะไปขุดรูปเก่าๆเรามาอะไรเงี้ย
อ๋อ ไม่เลยครับไม่เขินเลยครับผม
ค่ะเขาบอกไมกี้เป็นเจ้าพ่อแคปชั่นเด็ด
เจ้าพ่อแคปชั่นเด็ด
2024ยังไม่มีสักคำเลยเนี่ยคนไปดูใน
คำคม
Facebook เป็นแบบแคปชั่นเก่าหมดเลยไงเฟี้ยวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ผมว่าบางทีอดีตมันก็ <laughs> มันก็ทำหน้าที่ได้ดีแล้ว
เป็นไงคะดี
ลืมไปให้ลืมไป
ไม่ต้องลืมหรอก <laughs> ผมว่าลืมไม่น่าได้
อ่ะแต่หลายคนก็ยกให้เป็นแบบว่า มุกเสี่ยวเสี่ยวใจสาวๆอะไรเงี้ยรู้สึกไงบ้าง
รู้สึก <laughs> ให้ผมรู้สึกยังไงดีอะเป็นเจ้าพ่อฮุกเสี่ยว
มุกเสี่ยว
<laughs>
หรือเราจะเอา
ขอบคุณ
ไม่หรือว่ามันเป็นตาม
ดีด้านนี้ไปเลยไหม
feel เราก็เป็นคนชอบแบบ
ตาม feel ครับตาม feel แล้วแต่วันครับแคปชั่นจะมาในแบบช่วงวินาทีพริบตาผมเชื่อว่าทุกคนเวลาแบบลงรูปจะมีปัญหาเหมือนผมก็คือคิดแคปชั่นไม่ออก
ตลกอะไรเงี้ย
แต่มันดูขัด กับเราเหมือนกันนะแคปชั่นกับ
ทำเป็นแบบ
เอาจริงๆทุกอย่างขัดกับผมหมดเลยครับ
เออ
ถ้าให้พูดตรงๆ
ถ้าให้นึกแคปชั่นงานวันนี้แคปชั่นวันนี้สำหรับไมกี้
แคปชั่นวันนี้Cetaphil X ไมค์ครับ
อะไรนะ
Cetaphil X ไมค์
อ๋อ
แท็กงานไงงานเขาไง
ถ้า แบบถ้าเกี่ยวกับฟ้าฝนดินลมอากาศอะลูกสักอย่างที่
เกี่ยวกับฟ้าฝนดินลมอากาศ
ใช่แบบความรู้สึกอื่น แคปชั่นวันนี้
ยากมาก
นกที่ตื่นเช้า คือนก ที่นอนเช้า
ฮะ
อ๋อ
แต่ถ้าหนอนที่ตื่นเช้าคือหนอนที่ถูกนกกินครับขอบคุณครับ
เย้มันเกิดมาจากไม่ได้นอนเหรอไง
มันเกิดมาจากใช่เป็นแรงบันดาลใจ
อ๋อ
แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตในทุกๆวันครับ
ค่ะคิดไหมคะว่าตัวเองวันหนึ่งนอกจากเป็นนักแสดงเนาะไมกี้บอกว่าแบบไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาเป็นดาราวันหนึ่งมาเป็นแบบงานอีเวนต์แล้วคนมาเต็มตามมาเต็มไปหมดเลย
ใช่เหมือนที่พูดเลยครับผมเกินคาดมากๆขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาขอบคุณที่ support ผมนะครับผมแล้วผมก็จะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งๆขึ้นไปครับในฐานะนักแสดงแล้วก็อยากจะพัฒนาฝีมือทางการแสดงแล้ว
ยืนยันว่าค่าตัวไม่แพงจ้างได้ใช่ไหมคะ
ชอบทำงานครับ
อ่าล่าสุดมีโปรเจกต์อีก25 สิงหาที่จะเป็นเหมือนแบบ fan con อะไร
25 สิงหาพี่รู้ได้ไงอ่ะเขายังไม่เห็นประกาศเลย
เอา
พี่ตู่
เขาพูดแล้ว
แล้ว
อันนี้พี่รู้กันหมดแล้วเหรอครับ
ใช่
พี่ตู่
โอ้ยสมกับเป็นสื่อข่าวอันดับต้นของประเทศไทยจริงๆเลย
เอาคุณเดียวไปโพส
อ๋อเราก็พูดไปเรื่อยอ่ะเดี๋ยว
<laughs>
เตรียมตัวยังไง
พอที่เขาบอกได้อะไรอย่างเงี้ยมั้ง
พอที่บอกได้แหละครับผม ก็เซอร์ไพรส์เต็มเปี่ยมมากๆแน่นอนผมแล้วก็ ไม่ผิดหวัง ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังใครที่พลาด Sport Day ไปก็กดบัตรให้ทันนะครับเพราะ ผมได้ยินมาว่าอีเวนต์นี้ครั้งนี้แบบของวันที่ 25 สิงหาคมของช่อง 3น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วของดวงใจเทวพรหม ใช่ครับ
ก่อนที่จะแยกย้ายเนาะห้าหนุ่ม
ก่อนที่จะส่งต่อส่งตัวละครคืนสู่นวนิยาย
ค่ะ
คู่เราคือคิดเซอร์ไพรส์ไปแล้วแน่นอน
คิดเซอร์ไพรส์มาถึงพร้อมไม่ใช่แค่เฉพาะคู่ด้วย ทั้ง 10 คนเลยครับผมทั้ง 10 นักแสดงทุกท่านคือคิดโชว์แบบเต็มที่มากๆ
แล้วเราก็จะได้เห็นซิกแพคจากไมกี้
อะไม่
แล้วไม่รู้สิครับ <laughs>
มีไหมคะซิกแพค
ฮะ
มีไหมเอ้ยจะขอเชิญ
มีอยู่บ่จ้า
ผมต้องขอเวลาไปปั๊มก่อนมาครับ
อะไมกี้อย่างพี่ตู่เขาขิงเราเรื่องหัวใจ ใช่ปะ
หัวใจไหน
จะมีโอกาสไปไลฟ์กับพี่ตู่บ้างไหม
อ๋อที่ไปไลฟ์เหรอครับผมพี่ตู่ขิงผม เรื่อง
ขิงว่าได้10 ล้านดวงกี่ร้อย
อ๋อ
อ๋อใช่10 ล้านดวง
พี่ตู่ ผมไม่ได้พูดว่าไงดี
จะมีโอกาสไปไลฟ์สดกับพี่ตู่บ้างไหม
มีแน่ๆมีผมไลฟ์แบบว่าน้ำหอมดวงใจเทวพรหมไปแล้วไง
จะมีไหมเอ่ยไปตาม
เธอกดบ้าง
กดไลค์กดแชร์
ก็ถ้าเกิดว่า เรื่องนี้ถึงคุณตู่ปิยวดีก็น่าจะมีโอกาสนะครับ
อ๋อค่ะอีกอันหนึ่งเขาบอกว่าไมกี้เป็นแบบมี skill ในการพูดไปเรื่อย สัมภาษณ์แล้วก็ไปเรื่อยเลย ว่าไงบ้างคะ
มันเป็นสิ่งที่ผมควรภูมิใจไหมครับ
ก็น่ารักดีน่ารักดีเออรู้สึกไงแบบคนบอกเออไมกี้แบบคุยสนุกคุยตลก
<laughs> ก็ขอบคุณครับขอบคุณที่เห็นความไปเรื่อยของผมนะครับผมขอบคุณที่อยู่ต่อเพราะความแปลกของผมนะ
ก็ ค่ะอ่ะฝากขอบคุณแฟนๆหน่อยค่ะวันนี้แบบหลายคนมาเชียร์หนู
ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลยนะครับผมที่มาให้กำลังใจผมในวันนี้แล้วก็ผ่านหน้าจอทุกๆคนนะครับผมขอส่งกำลังใจคืนให้ทุกคนเลยครับขอให้เป็นวันที่มีความสุขมากๆแล้วก็มีความสุขตลอดไปเลยครับผมยังไงก็ดูย้อนหลังได้นะครับผม
ดูอะไรอ่ะ
ดูละครครับผมดูละคร
อ๋อนึกว่าดูสัมภาษณ์นี้ย้อนหลัง
ตอนนี้ก็ดูดุจอัปสรก่อนแล้วกันครับ
อ๋อ
เพราะเคมีเขาก็มาแรงเหลือเกิน
อ๋อแต่ ไม่แต่แว่น <laughs> แต่แว่นคุณชายหลายคนบอกมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะแว่น
เราจะหลุดอีกแล้วนะ
อ๋อแว่นฉัตรเกล้าเหรอครับ
ใช่แว่นเออแว่นแต่ละรอบของไมกี้อ่ะอธิบายหน่อย
บางวันฉัตรเกล้าก็ลืมไว้เชียงรายครับ
อ๋อ
บางวันฉัตรเกล้าก็ลืมไว้กรุงเทพครับ
ค่ะ
เป็นความสะเพร่าของฉัตรเกล้า
ค่ะบางคนบอกว่าเออบางทีเป็นโนบิตะบางทีเป็นอะไรอย่างนี้ไป ขำๆเนาะ
ใช่ครับเป็นกิมมิคครับกิมมิคไม่งั้นเดี๋ยวละครไม่สนุก
เออ
<laughs>
อ่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ยืน insert หน่อยลูกเรา
ขอบคุณมากครับ
เอาอะไรนิดนึงยังดุจอัปสรนะเขาบอกว่าเราผู้ชายใช่
ชอบจับ
เราไปรู้ไปเห็นอะไรมา
เพิ่งรู้แหละครับ
เออ
<laughs>
ยังไงคะคุณอะไรคุณคิดคุณมิ้นยังไงนะ
ไม่ผมเชียร์พี่พีคอยู่แล้วตั้งแต่แรกเพราะว่าเราแบบบ้านเดียวกันไงแล้วผมจริงๆให้พูดนะพี่พีคเป็นนักแสดงคนแรกที่ผมเจอเลยในประเทศไทยตั้งแต่ผมมากรุงเทพอ่ะพี่พีคเป็นคนแรกแล้วผมก็เชียร์พี่พีคแล้วผมก็เป็นโปเชียนพี่พีคมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ผมทีมอาศิระ
แต่ว่ามีมูลเนาะ
ตอนนี้ยังไงคะ
ตอนนี้คิดคู่
ชิปหมายถึงอะไรนะครับ
คิดคู่มิกมิ้น
อีกปีหรือยังไง
ใช่
ก็ต้องดูในละครต่อไปครับ
เออ
แต่เหมือนว่าเราเป็นแบบวงในกินไฟอะไรแบบเนี้ยหลายคนแบบเหมือนเรามีอาการอะไรแบบเนี้ย
เราหลุดบ่อยเหมือนกันนะ
วงในแล้วหนึ่ง
หมายถึงผมหรือเขาหลุดครับ
เรา
อุ้ย
เขาก็หลุดเหรอ
โอ้โห ผมไม่รู้จะพูดเยอะได้มากแค่ไหนครับผมเพราะว่า
เอาเท่าที่พูดได้
ล่าสุดผมโทรไปหาพี่พีคพี่พีคก็ไม่รับสายผม
สายไม่
เพราะเขาติดสาย
ติดสายใครอะคะติดสายใคร
เราโทรไปช่วงไหนล่ะ
<laughs> ไม่รู้
ติดสายพี่ฟ้าในเรื่องเหรอ
ไม่ใช่หรอกมั้งเขา
ไม่ใช่หรอกมั้ง
คงแบบแพ็กลิงก์ไปหาเปล่า
อ๋อแท็กลิงก์อ๋อ
โอ้ยแบบนี้เลยเหรอ
ผมเพิ่งเห็นคลิปเขาแพ็กลิงก์
เออดู
ฝากข้อความตลกมากเลยถ้าเกิดใครยังไม่ดูดูด้วยนะครับผมสนุกมากตลกดี
ค่ะ
สำหรับเราเขาอยู่ด้วยกันแล้วเขาน่ารักยังไง
ดูดับสอนแล้วเขาโอ้โหเขาน่ารักมากเคมีพุ่งกระจายมากๆแล้วก็ <laughs> น่าติดตามชม
เคมีในจอหรือว่านอกจอคะ
ก็ต้องดูกันว่าชอบแบบไหนมากกว่า
แล้วถ้าสมมติเขาเป็นแฟนกันจริงๆล่ะคะ
เขาจะเป็นแฟนกันจริงๆเหรอครับเนี่ย
ไม่
สูงนะ
ดูตามข่าวเหมือนกัน
ผมไม่ได้พูดนะครับผมอันนี้พี่ๆนักข่าวเป็นคนพูดนะครับ
เรากระพริบตาได้ไหม
กับอิตา
ผมต้องบอกพี่พีคผ่านสื่อก่อนว่าพี่พีคครับที่ผมชงพี่เขาพี่ไปก็ ถ้าพี่โกรธผมก็ขอโทษนะครับ
กระพริบตาถี่อ่ะ
กระพริบตาถี่แล้วครับ
แสดงว่ามันมีพิรุธ
เรา
เอ้ย
ทำตัวดี
ตากระพริบ
ได้ไหม
เราเลิกลากอยู่นะ
ครับผมอะไรนะฮะ
ค่อนข้างมีอาการเวลาถามถึงเรื่องนี้
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นวันนี้เป็นงานใหญ่ครับ
อ๋อ ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีครับไม่
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ฉันว่ามันจะหลุดเพราะเธอ
ขอเลิกลากอยู่นะ
อ่ะ